ครับ สวัสดีด้วยครับผม ถ้าใครเข้ามาก็กดทักทายกันได้นะครับ กดไลค์ให้แน่ครับผม นี่จะมาพูดถึงเรื่องเห็ดครับผม ช่วงนี้แถวบ้านออกหลายแฮงครับผม พวกเห็ดระโงก พวกเห็ดตับเต่า พวกกันเห็ดเผิ้งนะครับผมเนาะ ครับผม อันนี้ นี่ครับ ทุกท่านชมเบิ่งด้วยครับผม ขอบคุณครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม เนื่องจากวันก่อนครับผม ไปเก็บเองครับผม ไปเก็บเองแล้วได้น้อยเนาะ บ่สะใจครับผม ก็เลยมื้อนี้ครับผม ตัดสินใจเอา นี่ครับ ไปซื้อมาครับผมพี่น้อง ครับ ไปซื้อมาแถวต่างจังหวัดเราเนาะ ก็จะมีคนไปหาครับผม นี่ครับ เห็ดต่างๆครับผม เดี๋ยวจะทำการล้างครับผม ทำการแกงนะครับผม แล้วก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่านเพื่อคิดถึงบรรยากาศบ้านๆนะครับผม นี่ครับ อันดับแรกเราก็ทำการล้างเลยครับผม ครับ วันนี้จะแกงเห็ดเผิ้งกับเห็ดระโงกครับผม ภาษาอีสานนะครับผม ภาคกลางจะเรียกเห็ดตับเต่านะครับผม ครับ แกงแบบบ้านๆคือเก่านะครับผม แต่ว่าจะมาให้เบิ่งครับผมวันนี้ สำหรับคนกลางก็รับชมไปนำกันเด้อครับผม บางทีก็อาจจะกินบ่เป็นนะครับผม ภาคกลางครับ แต่ว่าของแซ่บอีสานครับผม ตอนนี้คือเห็ดระโงกครับผม กับเห็ดตับเต่านี่คือสุดยอดแล้วครับผม ช่วงนี้ก็เรื่องต้นไม้ก็พักไปก่อนครับผม หาแกงเห็ดกินดีกว่าครับผมเนาะ อันดับแรกเราก็มาทำการล้างก่อนนะครับผม ซึ่งเห็ดพวกนี้จะสุดยอดของการแกงครับผม เพราะว่ามันจะรสชาติดีครับผม ผู้ใดเข้ามาก็กดทักทายกันได้นะครับผม ตอนนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศครับผม พาชมเบิ่งเห็ดระโงกครับผม ดอกงามๆครับผม นี่ครับ เพราะว่าอีสานตอนนี้เป็นหน้าฤดูกาลของเขาออกครับผม นี่ครับ เห็ดระโงกครับผม สุดยอดนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้จะ นี่ครับ แกงใส่ผักติ้วครับผม บรรยากาศบ้านๆเนาะครับผม อันดับแรกเราก็ต้องล้างก่อนนะครับผม เห็ดระโงกนี่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงครับผม ถ้าผู้ใดสามารถที่จะปลูกขายได้ก็เป็นอีกอย่างที่สุดยอดครับผมทุกท่าน กิโลนึงรู้สึกว่าจะตกประมาณ 200-300 ด้วยทุกท่าน เห็ดระโงกกับเห็ดตับเต่ากับราคาก็สูสีกันครับผม นี่ครับเห็ดตับเต่าหรือเห็ดเผิ่งครับ ภาษาอีสานเรียกเห็ดเผิ่งนะครับผม นี่ถ่ายสดทอดสดให้ทุกท่านที่อยู่ บางทีอาจจะอยู่ในเมืองในอย่างครับผม คิดถึงบรรยากาศคิดถึงบ้านครับผม ก็อาจจะมีขายเนาะครับผม อยู่ในเมือง อยู่ในกรุงเทพก็อาจจะมีขายครับผม แต่ก็อาจจะราคาแพงพอสมควรนะครับผม นี่ก็รู้สึกว่าจะดอกเขาแก่แล้วครับผม ครับ นี่ครับมีตัวดอกงามๆเลยครับผม นี่ครับผม ทักทายกันได้ด้วยครับผม ผู้ใดเข้ามากดไลค์ให้นะครับผม ครับ สุดยอดครับผม เนื่องจากช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาตัดต่อนะครับผม ก็พยายามถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันเลยครับผม ทำหลายอย่างครับผม ทุกมื้อนี้ ทำนาด้วยครับผม บ่าวอีสานบ้านนาก็คือยากทำนาพร้อมครับผม ตั้งไร่สดขายต้นไม้นำครับผม เลยเวลาทำ YouTube ก็บ่ค่อยมีเวลาทำปานใด บ่ค่อยได้มีเวลาตัดต่อครับผม ก็เลยถือโอกาสไลฟ์สด เพื่อให้พบปะพี่น้องไปเทื่อเดียวนำกันเลยครับผม หรือว่าผู้ใดสนใจต้นไม้ก็ลองพิมพ์มาได้ครับผม ลองพิมพ์สอบถามมาได้ครับผม เกี่ยวกับต้นไม้ก็มีครับผม ต้นไม้ก็ค่อนข้างจะเน้นบอนสีครับผมทุกวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเที่ยงๆ วันก่อนกินบ่สะใจครับผม ไปหามาแกงอีกครับผม นี่ครับเห็ดระโงกครับผม นี่ครับ แล้วเห็ดระโงกถ้าเป็นดอกแบบเป็นไข่อย่างซี่จะอร่อยครับผม นี่จะแซ่บดีนะครับผม เวลาเราผ่าออกก็จะ ข้างในเนี่ยมันจะกึดๆดีนะครับผมทุกท่าน เป็นรสชาติที่กลมกล่อมนะครับผม เห็ดระโงกครับผม เราต้องล้างออกให้ดีๆครับผมทุกท่าน มันจะมีดินติดอยู่บริเวณตีนเขานะครับผม อันนี้หลังจากที่เราปาดตีนออกแล้วนะครับผม เราก็ทำการล้างออกดีๆครับผมทุกท่าน อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆ เห็ดระโงกนี่เป็นของมักของคนอีสานครับผม เพราะว่าแกงแล้วมันจะรสชาติดีมากๆครับผม เห็ดระโงกกับเห็ด ผมจะแกงรวมกันเลยครับผมเนาะ แกงรวมกันเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่นำเสนอการแกงนะครับผม แต่ว่าจะให้เบิ่ง การล้างการ นี่ครับ ของดอกเขานะครับ จะรู้สึกว่าจะมีดอกค่อนข้างที่จะแก่แล้วครับผม นี่ครับผม อย่างที่เราสามารถเอาไปโรยเป็นเชื้อได้ครับผม อย่างที่นี่ครับ เราก็ตรงไหนที่ดีๆเราก็ไว้แกงนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นเชื้อครับผม นี่เราจะทิ้งนะครับผม ถ้ามันเปื่อยเราจะทิ้งครับผม เราเอาไปโรยบริเวณต้นไม้นะครับผม อาจจะได้กินครับผมปีหน้านะครับผม นี่ครับผม เห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งนะครับผม ครับ เดี๋ยวเวลาเราล้างเสร็จเราค่อยเอาน้ำไปโรยบริเวณเงาไม้นะครับผม ถ้าเป็นไม้ที่เป็นไม้ป่าครับผมเนาะ เป็นไม้ป่าเราจะมีโอกาสมีเชื้อของเขานะครับผม ส่วนมากเขาจะเอาตัวนี้แหละครับผมไปหมักเป็นเชื้อนะครับผม ตรงน้ำที่เขาล้างเนี่ยครับผม ตรงต้นแก่คือกันครับผม นี่ครับ หรือว่าใครอยากทำเป็นแบบอย่างไรล่ะ อยากทำเป็นเชื้อจริงจังครับผม เราก็เอาไปใช้เครื่องปั่นนะครับผม นี่ครับ เอาเนื้อที่แก่ๆของเห็ดนี่แหละครับผม ต้นที่แก่ๆเราไปปั่นเลยครับผม เราจะได้เชื้อเห็ดอันไหนเราก็เอาดอกแก่ของต้นนั่นไปปั่นเลยครับผม ครับ ผึ้งเนาะครับ เห็ดผึ้ง ช่วงนี้บ่าวอีสานก็ขอทำคลิปหลากหลายเนาะครับผมทุกท่าน เนื่องจากไม้ตระกูลไม้ต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะกระแสนั่นโอ้โหตกความหาบรุนแรงครับผมเนาะ ก็เลยหันไปแบบใช้ชีวิตแบบรูปแบบอื่นนะครับผมทุกท่าน ถ้าผู้ใดเป็นเพื่อนกันก็จะรู้นะครับผมว่าจะต้องทำคลิปที่หลากหลายนะครับผมทุกท่าน แม้กระทั่งการอยู่การกินการใช้ชีวิตนะครับผมเนาะ จะให้มันมีหลากหลายครับผมทุกท่าน ให้มีหลายรสชาตินะครับผม ครับ ไม้ด่างกับเข้าป่าก็บ่ค่อยมีครับผมทุกวันนี้ เนื่องจากคนรู้จักแล้วนะครับผม ใครเจอเขาไปขุดเอานะครับผมทุกท่าน แต่ก่อนนั่นก็พอได้อยู่ครับผม ไม้ด่างนะครับผม เข้าป่าเข้าไปตามป่าตามภูเขาต่างๆนะครับผม ทุกวันนี้เขาเห็นเขาขุดออกมาหมดครับผม ไม้ป่าด่างก็บ่ค่อยมีมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมเบิ่งกันแล้วครับผมทุกท่าน ไม้ด่างอื่นๆก็มีครับผม หรือว่าถ้าใครครับผมเข้ามาดูไลฟ์นี้ครับผมเนาะ เข้ามาดูไลฟ์สด อยากชมต้นไม้ด่างก็เดี๋ยวจะพาเดินเลาะจักหน่อยก็ได้ครับผมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแกงเห็ดหรือว่าการเก็บเห็ดนะครับผมทุกท่าน ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมเนาะ บางทีเราเบิ่งแต่ไม้ด่างหลายก็หลายตาเนาะทุกท่าน ทักทายกันได้เด้อครับผม ผู้ใดเข้ามาครับผม ทักทายนี่ครับ อันนี้จะเป็นเห็ดตับเต่าครับผมทุกท่าน เห็ดตับเต่านี่ก็จะเป็นรสชาติที่ดีมากๆครับผม นี่ครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับ อยากกินมันวะ เอา อยากกินก็มากินกันตัวเนาะครับผมเนาะ จะได้มีหมู่เนาะครับผม นี่ครับ รสชาติเขาจะดีมากๆครับผม เวลาเราแกงครับผม สำหรับเห็ดตับเต่านะครับผม หรือว่าเห็ดเผิ่งครับผม นี่ครับผม ดีมากๆครับผม นี่เห็นไหมครับ ผมจะแกงใส่กันเลยครับผม เป็นเห็ดสุดยอดของผม เมื่อวันก่อนนะครับผม แกงเห็ดปวกไปแล้วครับผม มีแต่เห็ดแบบสุดยอดทั้งนั้นเลยครับผมทุกท่าน เห็ดแบบหายากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม ถ้าเราไปซื้อเขานี่สูงครับผม ราคาสูงมากๆครับผม นี่ครับ อันนี้จะรวม เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นดอกที่ค่อนข้างที่จะแก่พอสมควรแล้วครับผม นี่ครับผม เวลาแก่นี่สุดยอดเลยครับผม นี่ครับผม เห็ด ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้เด้อครับผม หรือว่าใครอยากเบิ่งไม้ด่างก็ผมล้างเห็ดเสร็จแล้วก็จะพาไปเดินชมจักหน่อยก็ได้เด้อครับผม <laughs> มื้อนี้จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมเนาะ พี่น้องทุกท่าน อันนี้แก่มากเลยครับผมทุกท่าน อันนี้แก่มากแล้วคงจะต้องไปเอาไปเฮ็ดเชื้อครับผมเนาะ แกงบ่ได้แล้วครับผม เห็นบ่ครับ นี่ต้องเอาไปเฮ็ดเชื้อ เราอย่าทิ้งเด้อครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้เอาไปเฮ็ดเชื้อได้ครับผม นี่ครับ เราอย่าทิ้งเด้อครับผม นี่ครับ เราเอาไปโรยบริเวณที่ใบไม้ทับถมก็ได้ครับผมเนาะ มันจะเกิดครับผมปีหน้าครับผม ปีหน้าเราก็จะได้แกงอีกเนาะพี่น้อง ครับ เราล้างไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ตอนนี้มีคนเข้ามาชมครับผม เข้ามาชมก็มาทักทายกันได้เด้อครับผม หรือว่าอยากชมไม้ด่างเดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินไปดูก็ได้ครับผม หรือว่าเป็นคนภาคกลางครับผม <laughs> อาจจะบ่คุ้นเคยกับการเฮ็ดแบบเห็ดป่าอย่างซี้เนาะครับผมเนาะ หรือว่าผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาเป็นหมู่นี่เด้อครับผมเนาะ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันครับผม มาคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้แกงให้เบิ่งเด้อครับผมเนาะ เนื่องจากทุกคนก็อาจจะแกงเป็นแล้วนะครับผม วันก่อนผมอาจจะลงคลิปเกี่ยวกับแกงเห็ดแล้วครับผม นี่เป็นช่วงนี้คนบ่ค่อยอยู่บ้านครับผม ไปเก็บเห็ดนี่แหละครับผม นี่ครับผม ส่วนมากเขาก็แถวอีสานนะครับผม สวัสดีจ้า โอ้ ขอบคุณครับ <laughs> ที่เข้ามาทักทายนะครับผม ขอบคุณมากๆ ผม นี่ครับผม โอ้ เมเวชาแนล รู้สึกว่าแม่เขาจะอยู่ไอ้ต่างประเทศแม่นบ่ครับแม่ แม่เพิ่นจะอยู่ต่างประเทศ มีเห็ดหลากหลายคือกันนะครับผมเนาะ อยู่ต่างประเทศก็อาจจะมีเห็ด หลายคือกันนะครับผม ซึ่งคนไทยไปอยู่ต่างแดนเนาะ ก็ มา ชมกันขอบคุณหลายๆเด้อครับผม มาให้กำลังใจครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับแม่ครับผม มาทักทายกันเนาะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันฤดูกาลครับผม ฤดูกาลของเห็ดนะครับผมแม่ เห็ดตับเต่าไหมแม่ นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดตับเต่าไอ้ แม่เพิ่นมาทักทายเนาะครับผม เป็นเพื่อนในช่อง YouTube นะครับผมเนาะ นี่ก็ผมก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ปลูกแต่ต้นไม้หลายก็ เบิ่งไม้ <laughs> ไม้ด่างหลายก็ตาลายเนาะบางคน นี่ครับ จะมาเปลี่ยนบรรยากาศแบบบ้านๆครับผม อยากกินเด้ครับผม <laughs> ครับ ขอบคุณมากๆครับผม นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเนาะครับผม อันนี้อยากแกงใส่ผักติ้วเด้อครับมื้อนี้ นี่ครับผักติ้วก็เก็บมาพร้อมเห็นบ่ครับผักติ้วนี่สุดยอดครับผม แกงใส่เห็ดนี่เข้ากันดีมากๆครับผม ครับผม จะแกงเห็ดระโงกกับไอ้ เห็ดตับเต่าใส่กันเลยครับมื้อนี้ นี่ครับเป็นอหย่างที่สุดยอดครับผม เห็ดสองอย่างนี้แพงพอสมควร <laughs> ถ้าเราไปซื้อเขานะครับผม นี่ครับผมจะ มาให้ชมบรรยากาศครับผมพอได้แกงนึงอยู่ครับผมนี่ครับผม ครับพอได้แกงอยู่มื้อนี้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเห็ดที่แก่แล้วปนกันไปเนาะครับผม ครับให้ชมบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับผมทุกท่านแบบบ้านๆแล้วก็ผู้ใดอยากชมไม้ด่างไม้หยังก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเบิ่งเด้อครับผมเดี๋ยวขอล้างเห็ดเซ็ตก่อนครับผมนี่ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อนะครับผมทุกท่านถ้าเราไปซื้อหรือว่าไป เลือกได้นะครับผมเราเลือกแบบนี้ครับเป็นไข่อ่อนๆอย่างนี้ครับผมจะอร่อยมากๆครับผมทุกท่าน ถ้าผู้ใดได้ลิ้มรสแล้วจะติดใจเลยครับผมทุกท่านแม้กระทั่งคนที่อยู่ในเมืองนะครับผมบางที บางคน นี่ครับผม <laughs> ขอบคุณครับสดฮ้อนๆเนาะ <laughs> สุดยอดเลยครับผมเนาะ นี่ครับผมรู้สึกว่าตัวนี้จะแก่เกินไปแล้วครับผมเนาะ ตัวแก่แล้วก็สามารถที่จะเอาเลือกเอาตัวที่อ่อนๆมันได้ครับผมทุกท่าน นี่ครับตัวนี้ก็อาจจะมี นี่ครับปวกมีอย่างเราก็เด็ดออกครับผมเนาะเวลาน้ำเชื่อตัวนี้ครับผมเวลาแก่ๆเราอย่าทิ้งนะครับผมเราไปโรยบริเวณที่ มีไม้ป่านี่ครับผมมันก็จะเกิดอีกเนาะครับปีหน้าเนาะครับเป็นเชื่อดีๆเลยครับผมสุดยอดเลยครับผม ถ้าผู้ใดมีไม้ป่าหรือว่าไม้ใบไม้ทับถมก็ได้ครับผมมันบางทีอาจจะฟุกก็อาจจะเกิดก็ได้ครับผมมีก่อหญ้าอะไรประมาณนี้ครับผม สุดยอดนะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมกันนะครับผมพี่น้อง ผมเว้าภาษาอีสานด้วยครับผม <laughs> เนื่องจากไอ้มันเป็น ไอ้เห็ดเฉพาะนะครับผมพื้นที่เขตอีสานจะมีหลายครับผมช่วงนี้นะครับผม เห็ดตับเต่าพวกเห็ด อันนี้จะเป็นเห็ดที่สุดยอดเลยครับผม ถ้าเราเห็ดโคนเห็ดโคนก็กินไปแล้วครับวันก่อน โคนนี่ก็แกงโอ้สุดยอดเลยครับผม นี่ครับเป็นไข่อย่างซี่ครับสุดยอดนี่ครับ นี่ครับให้ชมยั่วๆ <laughs> นี่ครับ ครับ อยู่เป็นหมู่กันเด้อครับผม พอดีส่วนมากกันจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งเด้อครับผมส่วนมาก พวกเห็ดพวกแกงหน่อไม้อย่างซี่ก็พยายามทำกินช่วงเที่ยงครับผมมันจะเป็นรสชาติที่ สุดยอดครับผมมันเป็นอาหารที่ฮ้อนนะครับผมเนาะอาหารที่ฮ้อนต้องกินประมาณช่วงเที่ยง แล้วมันก็จะจังได๋ล่ะเขาจี๊ดจ๊าดคือจังส้มตำกินช่วงเที่ยงครับผมกินช่วงเช้าก็อร่อยอยู่แต่ว่ามันก็ อยากให้อรรถรสนะครับผมในการรับรสนะครับผม <laughs> หิวแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่มาให้กำลังใจครับผม คุณ ผู้ใดไปติดตามช่องเพิ่นได้เด้อครับผมเด้อเพิ่นก็มีช่องโอ้ ที่หลากหลายครับผมเพิ่นก็ ทักทายมาถ่ายไลฟ์สดเบิ่งก็ไปเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆอยู่ครับผมเนาะ ถ้าผู้ใดเป็นช่องก็ มาเม่นกันได้นะครับผมคนที่เป็นเพื่อนในช่องครับผม จะพยายามอ่านคอมเมนต์นี่ครับผมเดี๋ยว นี่ครับชีวิตท่องเที่ยวโอ้ครับผมหิวแล้ว <laughs> ครับผมครับ ช่องชีวิตท่องเที่ยวนะครับผม ใส่ช่อมะม่วงกระแซบแม่นบ่ครับผม อ๋อใส่ช่อมะม่วงกระแซบดิ ช่วงนี้ของกิน เห็ดออกหลายครับผมเนาะภาคอีสานอันนี้ผักติ้วครับผมเคล็ดลับอย่างหนึงจะใส่หลายครับผมมันจะเปรี้ยวแห้งเนาะ นี่ครับผักติ้ว ผักติ้วนี่เป็นอย่างที่เข้ากันกับแกงเห็ดนะครับผมทุกท่าน ผักแมงลักต้องไปเก็บมาเพิ่มอีกครับผมอันนี้น้อยโพดเนาะมี ผักแมงลักต้องไปเก็บมาเพิ่มอีกส่วนหลังบ้านนะครับผมปลูกไว้อยู่ ครับนี่ครับ พวกไอ้เชือกแก่ๆแบบนี้ครับผมเนาะ น้ำอันนี้ไปเทเลยครับผมเทหลังบ้านหรือว่าเทใต้ต้นไม้ด้วยครับผมเคล็ดลับ ครับผมโอ้ได้แก่ดีนะครับผมเนี่ยล้างดีๆเนาะ นี่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมาชมให้กำลังใจนี่ครับผมอย่าทิ้งเด้อครับผมนี่ เอาไปทิ้งตรงบริเวณที่มีใบไม้มะม่วงครับผมนี่ เชื้อดีมากๆครับผมนี่ ต้นแก่มันครับผม นี่ครับจะให้เบิ่งไอ้ต้นที่ล่างแล้วครับผมก็อาจยังล่างบ่ค่อยเซ็ตปานใดครับผมเนาะอาจจะล่างอีกสักน้ำนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับเห็ด นี่ครับ ไปแกงแซ่บๆได้ครับผมนี่ ครับ ดีจ้าชีวิตท่องเที่ยวโอ้ช่องเพิ่นใช้ชื่อว่าชีวิตท่องเที่ยวนะขอบคุณครับผมที่มา ให้กำลังใจนะครับผม <laughs> โอ้คุณชีวิตท่องเที่ยวกับ คุณ แม่แวบครับผมแม่แวบนะเพิ่นก็ มาชมให้กำลังใจเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าไอ้ถ้าผมว่างๆผมจะไปเยี่ยมบ้านเด้อครับผมเนาะไปเยี่ยมชมเบิ่งช่องเพิ่นครับผมเนื่องจากช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะ ครับเพราะว่าผม <laughs> จะขายต้นไม้เนาะครับผมจะขายต้นไม้เกี่ยวกับทำนาด้วยนะครับผมมันก็ใช้ชีวิตที่หลากหลายนะพี่น้อง แล้วก็พวกบอนสี พวกอีหยังซี้ล่ะครับผม ที่ผมขายอยู่นะครับผม นี่ก็จะให้เบิ่งไป นี่ครับผม พวกไม้สวยๆ อย่างนี้นะครับผมเนาะ เพราะว่าแถวประเทศไทยเฮาก็เป็นอากาศที่ร้อนชื้นนะครับผมเนาะ ก็เหมาะสำหรับกับการปลูกต้นไม้ก็เลย นี่ครับ จะให้เบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวผมจะไปแกงเห็ดเอาเด้อพี่น้อง <laughs> สวยๆ ทุกต้นครับผมครับ นี่ครับ พวกต้นไม้ต่างๆ ครับผมเนาะ ผมก็จะขายต้นไม้อย่างซี้เป็นทุกวันเลยครับผมเนาะ ส่วนมากจะไลฟ์สดไอ้เกี่ยวกับเฟซบุ๊กนะครับผม แต่ว่ายูทูบก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดขายครับผมทุกท่าน จะมีแต่ต้นไม้ที่เป็นมงคลครับผมเนาะ พวกไอ้ เดี๋ยวพาไปเดินชมสวนจักหน่อยเนาะพี่น้อง ไหนๆ ก็ได้มาเบิ่งทักทายกันแล้วเนาะพี่น้อง ก็จะมีพวกอันต้นต่างๆ นะครับผม ที่เป็นไม้มงคลนะครับผม ไม้ด่างต่างๆ นะครับผม ครับ พวกต้นทูนด่างอย่างซี้นะครับผม บ้านเฮาเรียกทูนเนาะ นี่ครับผม ต้นทูนด่าง พาเพิ่นชมสวนจักหน่อยก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวจักหน่อยจะไปแกงเห็ดเนาะครับผม พวกไอ้กวักด่างเนาะ กวักใบโพธิ์ด่างอะไรอย่างนี้ครับผม นี่ครับ มีแต่ต้นสวยๆ ครับผม ต้นนี้มันด่างน้อยจริงๆ ก็ นี่ครับ สักพักเราใจเย็นสักหน่อยก็จะได้ต้นที่สวยงามนี่ครับผม ด่างฮาบเลยครับผม นี่ครับ จะถือบรรยากาศเป็นถ่ายทอดสดให้ชมไปนำกันครับผม บนกระดาษด่างครับผม ครับ จะมีต้นน้อยๆ น่ารักน่ารักครับผม จังซี่ครับผม กะราคาก็บ่แพงแล้วล่ะครับผม ทุกวันนี้ครับผม กะราคาก็ลงมาแล้วกะ แต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผมเนาะ ส่วนผมนั้นชอบปลูกต้นไม้ก็เลยสะสมไว้ครับผม พวกเงินไหลมาด่างขาวอะไรอย่างครับผม เห็นบ่ครับ ถึงมันจะถูกก็จริงนะครับผม ถึงราคาลงมาแล้วก็ ผมก็ยังมักคือเก่าครับผม เนื่องจากเขาสวยครับผม นี่ครับผม เอา เดี๋ยวผมขอตัวขออนุญาตไปแกงเห็ดก่อนเด้อครับผม บัดนี้ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาชมให้กำลังใจ เดี๋ยวว่างๆ ผมก็จะแวะไปชมช่องนำนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ